ขีดขีดขีด สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Thai Drive วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับหนึ่งในรถถังสายลุยสุดแกร่ง ที่กลับมาอีกครั้งในเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดปี 2026 กับรถถัง V150 รุ่นปรับปรุงใหม่ที่พัฒนาทั้งสมรรถนะ ความคล่องตัวและเทคโนโลยีสมัยใหม่ให้เหนือชั้นยิ่งกว่าเดิม พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ V150 ถือเป็นหนึ่งในรถหุ้มเกราะล้อยางที่มีประวัติการใช้งานยาวนานในหลายประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะประเทศไทยเองก็เคยใช้งานรถถังรุ่นนี้ในภารกิจลาดตระเวน ป้องกันชายแดนและภารกิจรักษาความสงบเรียบร้อยมาหลายสิบปี และในปี 2026 นี้ V150 ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่กลายเป็นรถหุ้มเกราะที่ตอบโจทย์การรบยุคใหม่ได้อย่างน่าทึ่ง ในด้านการออกแบบภายนอก V150 2026 ยังคงรูปลักษณ์คลาสสิกที่หลายคนคุ้นเคย แต่เพิ่มมิติความดุดันมากขึ้นด้วยการใช้วัสดุคอมโพสิตแบบใหม่ ทำให้ตัวถังแข็งแรงแต่มีน้ำหนักเบาลงกว่าเดิมถึง 15%กระจกกันกระสุนแบบใหม่ที่สามารถทนแรงกระแทกจากกระสุนเจาะเกราะขนาด 12.7 มิลลิเมตร ได้อย่างสบายและยังมีระบบพรางอินฟราเรดลดการตรวจจับจากกล้องจับความร้อนในสนามรบอีกด้วย ในส่วนของเครื่องยนต์ V150 2026 มาพร้อมกับขุมพลังดีเซลเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ใหม่ล่าสุดที่ให้กำลังมากถึง 350 แรงม้าเพิ่มจากรุ่นเดิมกว่า 100 แรงม้าทำให้สามารถวิ่งได้เร็วถึง 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนเรียบและยังสามารถลุยในพื้นที่ทุรกันดารได้ดีขึ้นด้วยระบบขับเคลื่อนแบบ 4x4 พร้อมระบบควบคุมแรงดันลมยางอัตโนมัติ ที่ผู้ควบคุมสามารถปรับแรงดันลมตามสภาพถนนหรือพื้นที่ลุยโคลนได้ทันทีจากในห้องโดยสาร ระบบกันสะเทือนก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด โดยใช้โช้คอัพไฮดรอลิกแบบปรับระดับได้ เพิ่มความนุ่มนวลและการทรงตัวในขณะวิ่งด้วยความเร็วสูง นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบเบรกแบบดิสเบรกทั้ง 4 ล้อพร้อมระบบเบรก ABS ที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับรถหุ้มเกราะเพื่อความปลอดภัยสูงสุด ในด้านการติดอาวุธ V150 2026 มาพร้อมกับป้อมปืนแบบ Remote Weapon Station หรือ RWS ที่ควบคุมจากภายในรถโดยติดตั้งปืนกลขนาด 12.7 มิลลิเมตร แบบ Browning M2HB ที่สามารถหมุนรอบตัวได้ 360 องศา และยังมีช่องสำหรับติดตั้งเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 40 มิลลิเมตร หรือปืนกลขนาด 7.62 มิลลิเมตร เสริมเพิ่มเติมได้ตามภารกิจ ความพิเศษอีกอย่างของ RWS ก็คือระบบเล็งเป้าหมายด้วยกล้องเทอร์โมลและกล้องซูมความละเอียดสูง ทำให้สามารถยิงเป้าได้ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืนแม้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มองเห็นได้น้อย ตัวกล้องยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบ AI ประเมินภัยคุกคามโดยอัตโนมัติเพิ่มประสิทธิภาพในการตัดสินใจอย่างรวดเร็ว ภายในห้องโดยสารของ V150 2026 ก็ถูกออกแบบใหม่หมดเพื่อรองรับลูกเรือได้สูงสุดถึง 6 นายพร้อมเบาะนั่งกันแรงกระแทกจากแรงระเบิดใต้ท้องรถ และระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติที่สามารถใช้งานได้ในทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ร้อนจัดหรือหนาวจัด ระบบปรับอากาศแบบกรองอากาศ NBC ก็ถูกติดตั้งมาเพื่อความปลอดภัยในสถานการณ์สงครามเคมีหรือชีวภาพ ด้านการสื่อสาร V150 ใหม่ติดตั้งระบบสื่อสารล้ำสมัยที่รองรับการส่งข้อมูลแบบดิจิทัล ทั้งเสียงภาพและตำแหน่งผ่านเครือข่ายสื่อสารทางทหารแบบเข้ารหัส ป้องกันการรบกวนสัญญาณหรือการแฮ็กจากฝ่ายตรงข้าม นอกจากนี้ยังมีจอแสดงผลแบบสัมผัสที่เชื่อมต่อกับระบบนำทาง GPS และระบบแผนที่ยุทธวิธีแบบเรียลไทม์ช่วยให้ผู้บังคับบัญชาสามารถติดตามตำแหน่งของหน่วยต่างๆ ได้อย่างแม่นยำ และสามารถวางแผนการเคลื่อนไหวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสามารถในการป้องกันของ V150 ก็ถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้นโดยโครงสร้างท้องรถได้รับการออกแบบให้เป็นรูปตัว V เพื่อลดแรงระเบิดจากกับระเบิดหรือ IED ซึ่งเป็นอาวุธที่มักใช้ในสงครามรูปแบบใหม่ นอกจากนี้ยังมีเกราะเสริมแบบโมดูลาร์ที่สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ตามลักษณะของภารกิจ เช่นเกราะกัน RPG หรือเกราะป้องกันกระสุนเจาะเกราะพลังสูง ที่สำคัญคือ V150 2026 ได้ผ่านการทดสอบภาคสนามทั้งในสภาพอากาศร้อนจัดของทะเลทราย และสภาพเปียกชื้นแบบป่าดิบเพื่อให้แน่ใจว่าสามารถปฏิบัติการได้ในทุกภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภูเขาป่าหรือแนวชายแดน ด้วยความยืดหยุ่นในการใช้งานและความสามารถที่หลากหลาย V150 2026 จึงถูกวางให้เป็นรถหุ้มเกราะหลักในภารกิจลาดตระเวน ป้องกันชายแดนปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้าย และแม้แต่ในภารกิจรักษาความสงบเรียบร้อยในเขตเมือง สำหรับประเทศไทยรถถัง V150 รุ่นใหม่นี้ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ด้วยราคาที่ประหยัดกว่ารถถังหลักอย่าง MBT แต่มีความสามารถที่ครอบคลุมทุกภารกิจ มีความคล่องตัวสูง ดูแลรักษาง่ายและสามารถผลิตหรือซ่อมบำรุงภายในประเทศได้สะดวกกว่าระบบใหญ่ ๆ จากต่างประเทศ ทั้งหมดนี้ทำให้ V150 2026 กลายเป็นหนึ่งในรถถังสายลุยที่ควรจับตาอย่างยิ่งในยุคปัจจุบัน ไม่ว่าจะในด้านการใช้งานทางทหารหรือแม้แต่ภารกิจเพื่อความมั่นคงภายในประเทศ หากชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto Thai Drive ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์รถถังและยานยนต์ทางทหารรุ่นใหม่ๆจากทั่วทุกมุมโลกเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ